ร่างกฎหมายยังเพิ่งผ่านครม.ลำดับต่อไปก็ต้องเข้ากฤษฎีกาก่อนที่จะถึงสภาแต่ว่าเป็นกฎหมายที่อยู่ในหมวดปฏิรูปกฎหมายค่ะเพื่อแก้ปัญหาคนทำผิดแล้วก็ทำผิดกฎหมายจราจรเช่นไม่ พกใบขับขี่เมาแล้วขับ หรือว่าไม่เคารพไฟสัญญาณจราจรต่างๆเนี่ยนะที่จำนวนคดีที่ทำผิดเนี่ยเยอะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นแต่ไม่ค่อยมีคนไปเสียค่าปรับอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคนไม่เกรงกลัวกฎหมายแล้วกฎหมายปัจจุบันเนี่ยให้อำนาจเจ้าหน้าที่ตำรวจในการออกใบสั่ง แต่ว่าไม่ได้กำหนดว่าถ้าเขาไม่ไปจ่ายค่าปรับเนี่ยแล้วจะดำเนินการยังไงต่อแล้วคนก็ไม่เกรงกลัวกฎหมายวันนี้ครม.ก็เห็นชอบในร่างพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีจราจรนะคะก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มด้วยกันนะคะอย่างเช่นความผิดบางเรื่องที่จากนี้ไปถ้ากฎหมายผ่านนะคะซึ่งอีกนานเนี่ยก็จะไม่มีการออกใบสั่งและคือจะเชิญให้มาพบกับพนักงานสอบสวนและถ้าไม่ไปก็ส่งศาลต่อไปเช่นคดีอย่าง ไม่มีใบขับขี่นะคะใบขับขี่ถูกพักใช้ถูกเพิกถอนหรือว่าหมดอายุ ไม่ปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจรแบบนี้ค่ะอันนี้มันเป็นสิ่งที่จะต้องปฏิบัติแต่คุณไม่ทำ ก็คราวนี้ก็เชิญไปพบพนักงานสอบสวนเลยค่ะแล้วถ้าไปพบแล้วคุณเสียค่าปรับก็จบไม่ต้องกังวลอะไรแต่ว่าถ้าหนีหลบหนีก็เดี๋ยวก็เชิญไปศาลต่อแต่ว่าบางกรณีที่กฎหมายให้เสียค่าปรับได้บางเรื่องนะคะก็ยังมีอยู่นะคะอันนี้ก็ให้ไปเสียค่าปรับซะ
อืม ค่ะ
แล้ว พนักงานสอบสวนก็ ยุติเรื่องแค่นั้นแต่ถ้าไม่ไปเสียค่าปรับพนักงานสอบสวนก็จะออกใบนัดให้ผู้นั้นไปศาลค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคดีร้ายแรงอันนี้ก็จะให้ศาลออกมาตรการลงโทษที่หนักหน่วงขึ้นอันนี้ก็เพื่อที่จะบังคับให้ คนมาเคารพกฎหมายและเมื่อต้องเสียค่าปรับก็ต้องมาจัดการจะให้ถูกต้องอะค่ะ